สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เรามาดูเด่นบนเดินดี 4 สูตรนะครับ ก็ งวดที่ผ่านมานะครับ เข้าไป 3 สูตรหลุด 1 สูตร แต่ว่าผมยังใช้สูตรเดิมแค่ 2 สูตรที่เหลือผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ อีก 2 สูตรนะ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อน คำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาดู เด่นบนเดินดี 4 สูตร <coughs> สูตรที่ 1 ใช้แสนบวกหน่วย1คูณ2ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ลบ1บวก2บวก4นะครับ สูตรที่2นะครับ ใช้แสนคูณ3บวกพันคูณ5แสนคูณ5บวกพันคูณ5บวกร้อยบน ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก1บวก6บวก1นะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออก041เป็นสถิติงวดแรก ก็ทั้ง2สูตรนี้21งวดยังไม่หลุดนะครับ21งวดยังไม่หลุดเป็นสูตร เดิมของงวดที่ผ่านมานะครับ ก็คือสูตร1กับสูตรที่2นะ เป็นสูตรเดิมนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ผ่านนะ สูตรนี้21งวดยังไม่หลุดนะครับ เรามาดูสถิติแล้วก็มาคำนวณ ถือว่าเดินดีนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเด่น4ตัวทั้ง2สูตร แต่ว่าเดินดีพอใช้ได้นะท่านผู้ชม 21 งวดนะครับ งวดล่าสุดนะเป็นงวดที่ 21 ออก 352 เราให้เด่นที่ 9026 นะครับ ก็ มาที่ 2 หลักหน่วยสำหรับสูตรที่ 1 สูตรที่ 2 เราให้เด่น 8 9 5 6มาที่ 5 หลัก 10 นะครับ ก็ผ่านทั้ง 2 สูตรนะ ทีนี้เรามาดูงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2568 ผมก็คำนวณมาให้แล้วนะท่านผู้ชมนะ เรามาดูกันนะครับสำหรับ สูตรที่ 1 นะครับ ใช้แสนบวกหน่วย 1 คูณ 2 แสนก็คือ 5 นะครับ หน่วย 1 ก็คือ 9 9 2 18 5บวก8นะครับ 5บวก8ได้3นะ นี่คือเด่นตัวแรก3ลบ1แต้มก็คือ2 2 3บวก2แต้มก็คือได้5 3บวก2ได้5 5บวก4ได้9เด่นสูตรที่1เด่น2 3 5 9 2 3 5 9สำหรับสูตรที่1นะครับ สูตรที่2นะครับ แสนคูณ5แสนคูณ5บวกพันคูณ5บวกร้อยบน แสนก็คือ5 5 5 25พันก็คือ9 9 5 45บวกร้อยบนก็คือ3นะครับ5บวก5ได้0 0บวก3ก็ได้3เด่นตัวแรกเด่น3บวก1ก็ได้4 4บวก6ได้0 0บวก1ก็ได้1เด่น สูตรที่2นะครับเด่นบนสูตรที่2เด่น3 4 0 1 3 4 0 1นะครับ ก็เป็นเด่นบนเดินดี สูตรที่1กับสูตรที่2นะครับก็21งวดท่านผู้ชมงวดนี้เป็นงวดที่22นะครับทั้ง2สูตรนี้ เดินดียังไม่หลุดนะครับ ก็หวังว่าจะเดินต่อทั้ง2สูตรนะครับ ทีนี้เรามาดู สูตรที่3กับสูตรที่4นะสูตร3กับสูตร4นี้เป็นสูตร ก็เป็นสูตรเดิมที่ผมเปลี่ยนให้ใหม่ก็เป็นสูตรเก่านั่นแหละที่ เราพักสูตรไว้นะครับ สูตรที่3 10บนคูณ2บวกหน่วยบนคูณ2บวก10ล่างนะครับ ผลลัพธ์จะเท่าไหร่บวก2บวก2บวก1บวก1สูตรที่4 102คูณ3บวกหน่วย3ผลลัพธ์ที่เท่าไหร่บวก1บวก1บวก1นะครับเป็นเด่น4ตัวทั้ง2สูตรก็คือสูตร3กับสูตร4นะครับ <coughs> ผมใช้สถิติงวดที่ออก041เป็นสถิติงวดแรกนะครับ เรามาดูสถิติพร้อมๆกันแล้วค่อยมาคำนวณ ทั้ง2สูตรนี่ก็มีหลุดนะครับ21งวดหลุดสูตรละ1งวดเท่านั้นนะครับไม่เคยหลุดซ้ำนะ สูตรที่2เนี่ยครับหลุด แล้วก็กลับมาเดินอีก6งวด ส่วนสูตรที่1ไปสูตรที่4นะหลุด1ครั้ง แล้วก็กลับมาเดินอีก6ส่วนสูตรที่3นะครับก็หลุด งวดล่าสุดก็กลับมาเดินต่อนะครับก็ เรามาดูกันงวดที่21ออก352สูตรที่3เด่น8 0 1 2ก็มาที่หลักหน่วยหลัก2ก็เลข2ก็คือผ่าน ส่วนสูตรที่4นะครับเราให้เด่น1 2 3 4มาทั้ง 103 แล้วก็หน่วย2นะครับมา2ตัวเลยนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับ เรามาคำนวณงวดนี้กันนะครับ16 มิถุนา สูตรที่3 10บนคูณ2บวกหน่วยบนคูณ2บวก10ล่าง10บนนะครับ10บนก็คือ5 5 2 10หน่วยบนก็คือ2 2 2เป็น4บวก10ล่าง10ล่างก็คือ2 4บวก2ก็กับ6นะครับ6บวก2ก็ได้เท่ากับ8 8บวก2ก็ได้0 0บวก1ก็ได้1 1บวก1ก็ได้2เด่นสูตรที่3เด่น8 0 1 2 8 0 1 2ทีนี้เรามาสูตรที่4 102คูณ3บวกหน่วย3 102ก็คือ1 1 3ได้3นะครับ บวกหน่วย3หน่วย3ก็คือ7 3บวก7ได้0นะครับเด่นตัวแรกเด่น0 1 2 3 0 1 2 3สูตรที่4เด่น0 1 2 3นะครับก็ทั้ง2สูตรนะครับสูตร3เด่น8 0 1 3สูตร4เด่น0 1 2 3นะครับก็ สูตรนี้ก็หวังว่าคงจะเดินต่อนะท่านผู้ชมนะผมเชื่อมั่นว่าเดินต่อทั้ง4สูตรงวดนี้นะมั่นใจมากนะครับสำหรับ เด่นบนเดินดี ชน4สูตรผมจะมาจับคู่ให้นะครับว่า ทั้ง4สูตรนี้ชนที่ตัวไหนนะครับ เรามาดูกันนะครับ ผมจับชนให้เลยทั้ง3สูตรนะครับ สูตรที่1เด่น2 3 5 9สูตรที่1เด่น2 3 5 9สูตรที่2เด่น3 4 0 1 3 4 0 1สูตรที่3 8 0 1 2นะครับ8 0 1 2สูตร ไม่ใช่3สูตรท่านผู้ชมเป็น4สูตรนะโทษที4สูตร สูตรที่4นะครับ0 1 2 3สูตรที่4 0 1 2 3 <coughs> ก็จับชนกันเลย0 1 0 1 0 1เนี่ยครับ0กับ1ชน3สูตรนะครับ3 3 2กับ3 2 1 2 3 2ก็3 3 1 2 3 ที่เหลือนะครับก็ 0 1 2 3 4 มีแค่1สูตร 5 ก็1สูตร 6 6 ไม่มีเลย 7 ไม่มีเลย 8 ไม่ 1 9 ไม่1นะครับเพราะฉะนั้นนะ เด่นบนชน4สูตรงวดนี้นะ เด่น 0 1 2 3 0 1 2 3 4 ตัวนี้ผมมั่นใจว่ามาแน่ๆอย่างน้อย1ตัวในงวดนี้นะครับ มั่นใจมากท่านผู้ชมสูตรนี้เยอะมากชนที่0 1 2 3เนี่ยครับ สูตรที่4ก็0 1 2 3จับชนกันแล้วก็เหลือ0ชนกันที่0 1 2 3ชน3สูตรนะ ก็มันมี4สูตรแต่ชน3สูตรชน4สูตรไม่มีนะครับชนแค่3สูตรเท่านั้นก็มี0 1 2 3ในจำนวน4ตัวนี้ ติดดับผมอยู่2ตัวท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเอาไว้วันที่สรุป ผมจะมาตัดให้เหลือจริงๆเด่นจริงๆแค่2ชุดเท่านั้น2ตัวเท่านั้นนะครับ มี2ตัวที่ติดดับขาดบนผมนะเดี๋ยวผมขอ ไปดูดับบนอีกเหลืออยู่หลายสูตรอยู่นะครับก็ส่วนใหญ่นี่ที่ คำนวณเลขดับมานี่ก็ค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกันนะครับเดี๋ยวเพื่อความชัวร์วันที่สรุปผมจะเอามาตัดทั้ง4ตัวนี้เหลือแค่2ตัวเท่านั้นนะครับถ้าเป็นไปตามที่สูตรที่คำนวณได้ส่วนใหญ่นะครับ นี่ก็เป็นเด่นบน ชน4สูตรนะครับก็ขอให้มานะครับเด่นที่0 1 2 3นะครับเด่น4ตัวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าผมจะนำดับหน่วยบน4สูตรพร้อมกับ ดับสนิทบนอีก1สูตรให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ